แม้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะมีปัจจัยลบในตลาดหลายด้าน ทั้งการปรับเพิ่มขึ้นของราคาค่าจ้างแรงงาน การปรับเพิ่มขึ้นของราคาค่าขนส่งและน้ำมัน หรือการชะลอตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ปัจจัยการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อในตลาด ล้วนส่งผลให้แนวโน้มตลาดค้าปลีกสินค้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสหรัฐชะลอตัวลง เมื่อเทียบกับปี 2563 ถึง 2564 แต่ที่น่าสนใจคือตลาดอสังหาริมทรัพย์สหรัฐขยายตัวสูงจากปัจจัยลดดอกเบี้ย ทำให้ชาวอเมริกันกลุ่ม มิลเลนเนียล ตัดสินใจซื้อบ้านเพื่อสร้างครอบครัวมากขึ้น ทำให้เกิดโอกาสทางการค้าสำหรับตลาดเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน ประกอบกับช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของทุกปี เป็นช่วงที่ชาวอเมริกันนิยมปรับปรุงตกแต่งบ้านพักอาศัย โดยเฉพาะปีนี้สถานการณ์แพร่ระบาดเริ่มคลี่คลาย ทำให้ผู้บริโภคในตลาดยังคงมีความต้องการเลือกซื้อสินค้าเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน แนวโน้มสินค้าเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งบ้านที่จะได้รับความนิยมในกลุ่มผู้บริโภคอเมริกันช่วงฤดูร้อนได้แก่ เฟอร์นิเจอร์นอกบ้าน เฟอร์นิเจอร์ช่วยประหยัดพื้นที่ เฟอร์นิเจอร์ตอบสนองการดำเนินชีวิตแบบ New Normal โคมไฟออกแบบ อุปกรณ์ปรับปรุงทัศนียภาพหน้าบ้าน ของตกแต่งสไตล์ยุคกลางศตวรรษ Mid Century เฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านสำหรับพื้นที่เปิดโล่งแบรนด์โด และเมื่อพิจารณาจากมูลค่าการนำเข้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสหรัฐ มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สินค้าเฟอร์นิเจอร์มีสัดส่วนสูงสุด สหรัฐมีการนำเข้าเฟอร์นิเจอร์จากไทย 512 ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าศักยภาพของไทยได้แก่เฟอร์นิเจอร์เหล็ก เฟอร์นิเจอร์ไม้ เก้าอี้ทำจากไม้ โคมไฟเพดาน และที่นอน แนวโน้มความต้องการสินค้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านในสหรัฐยังทรงตัวอยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่ผ่านมา ผู้ประกอบการไทยควรพิจารณาปรับการออกแบบสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคในตลาดปัจจุบัน โดยเฉพาะสินค้าเฟอร์นิเจอร์จากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุเพื่อความยั่งยืน นอกจากนี้การควบคุมต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ และการออกแบบสินค้าเพื่อการใช้สอยที่เหมาะสมและประหยัดพื้นที่ระวางเรือ เพื่อให้สามารถต่อยอดทางการค้า ซึ่งเป็นปัจจัยเสริมและรักษาความสามารถในการแข่งขันบนตลาดสากลได้ต่อไป